เอาเลยครับ วันนี้ผมก็มีทฤษฎีที่น่าสนใจมาฝากกันนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังกันเนี่ยขอเตือนไว้ก่อนนะครับ ว่าคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์ และซีรีส์ในจักรวาล เอ็ม ซี ยู รวมถึง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ที่กำลังฉายอยู่ด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยรบกวนปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่กลัวสปอยก็จัดไปครับ ถือว่าเตือนแล้วนะฮะ ให้เวลาปิดคลิป สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ ไปเริ่มกันเลยนะฮะผมมีทฤษฎีที่คิดว่ายังไงพี่หมอสตีเฟนเนี่ยก็ไม่มีทางได้สมหวังในความรักกับคริสตินพาลเมอร์อย่างแน่นอนครับ ไม่แม้แต่ในสักจักรวาลเดียวเลย ต่อให้พหุจักรวาลจะมีเป็นร้อยร้อยพันๆ แต่สุดท้ายก็จะลงเอยด้วยความผิดหวังอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับ พูดอย่างนี้มันก็ดูใจร้ายนะครับ แต่เรามาดูหลักฐานที่เกิดขึ้นกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าทำไมผมถึงคิดแบบนี้ คุณผู้ชมยังจำ What If ตอนที่สี่ได้ไหมครับ ที่ Ancient One เคยเล่าให้ฟังไว้ เรื่องของจุดสมบูรณ์ของเวลา หรือว่า Absolute Point in Time ซึ่งจุดสมบูรณ์ของเวลาเนี่ยแปลง่ายๆภาษาบ้านๆก็หมายถึงสิ่งที่ถูกลิขิตไว้แล้วว่ายังไงก็จะต้องเกิดขึ้น โดยที่ไม่มีใครสามารถฝืนกฎของมันได้ ไม่ว่าจะพยายามฝืนหรือว่าแก้ไขมันยังไงก็ตามอย่างที่ Ancient One เคยบอกไว้ว่ายังไงคริสตินพาลเมอร์ในจักรวาลของพี่หมอ ด็อกเตอร์สเตรนจ์ ซูพรีมเนี่ยก็ต้องตายอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ครับ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่ถูกลิขิตเอาไว้แล้วด้วยกฎของจุดสมบูรณ์ของเวลา แต่จริงๆแล้วเรื่องจุดสมบูรณ์ของเวลามันมีสิ่งที่เชื่อมโยงกันอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าพูดกันอย่างตรงๆเลยผมคิดว่าทุกอย่างมันมีเอฟเฟกต์ที่เป็นเหตุและผลกัน ขอยกตัวอย่างให้ดูสักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นเรื่องที่ผมเคยอ่านมาผ่านๆ โดยชาวเน็ตเนี่ยเขาได้วิเคราะห์กันไว้ว่า การตายของโทนี่สตาร์กเนี่ยถือเป็นหนึ่งในจุดสมบูรณ์ของเวลาครับ ไม่ว่าจะเป็นในจักรวาลไหนโทนี่สตาร์กได้ถูกลิขิตไว้แล้วว่าจะต้องตายอย่างแน่นอนอย่างเลี่ยงไม่ได้ โดยที่ไม่ใช่แก่ตายนะครับ หมายถึงถูกฆ่าตายหรือว่าตายด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง เช่น ดีดนิ้วจนตัวตายในจักรวาลหลัก โดนแฮงค์พิมฆ่าตาย โดนอีริกคิวมองเกอร์ฆ่าตายเป็นซอมบี้ โดนอัลตรอนฆ่าตาย ทั้งหมดเนี้ยยังไงก็ส่งผลให้เขาตายนั่นเองครับ แต่เดี๋ยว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 คุณผู้ชมอาจจะบอกว่า แต่โทนี่อีกคนก็ยังไม่ตายนะ คนที่อยู่กับกาโมราใน What If ไง ตอนที่โดนตัดออกไปอ่ะ อ๋อ อันนี้ก็ใช่ครับ แต่จะรู้ได้ไงครับว่าในอนาคตเขาจะไม่มีโอกาสตาย ถ้ายังต่อสู้ยังเป็นฮีโร่อยู่ ก็ยังอาจจะมีโอกาสตายได้ใช่ไหมครับและถ้าเรื่องความตายของโทนี่สตาร์กเนี่ยเป็นจุดสมบูรณ์ของเวลาจริงๆ ผมเชื่อว่าโทนี่คนนี้ไม่ช้าก็เร็วยังไงก็ต้องจองศาลาแน่นอนครับ โดยที่ไม่ได้แก่ตาย รวมถึงทุกๆโทนี่ในทุกๆจักรวาลเลยนะครับ แต่หนังอาจจะไม่ได้ให้เราดูเท่านั้นเองว่าเขาจะได้ตาย และผมคิดว่าในกรณีของพี่หมอสตีเฟนและก็คริสตินเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาจะไม่มีทางได้สมหวังกันอย่างแน่นอนครับ แต่สาเหตุที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์เนี้ยของแต่ละจักรวาลเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปครับ เช่นใครสักคนหนึ่งจะต้องตาย หรือไม่ก็มีใครไปแต่งงานกับคนอื่นอย่างเงี้ย เช่นเดียวกันกับเรื่องของพี่หมอสตีเฟนกับคริสตินใน What If ตอนที่สี่นะครับ เหมือนเธอจะถูกลิขิตเอาไว้แล้วว่าต้องตาย ไม่ว่าพี่หมอของเราจะหาทางช่วยเธอกลับมายังไงก็ทำไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมครับ ยิ่งฝืนยิ่งจะพังฮะ สุดท้ายก็ทำให้จักรวาลนั้นๆของพี่หมอด็อกเตอร์สเตรนจ์ซูพรีมเนี่ยถูกทำลายด้วยฝีมือของเขานั่นเอง และทั้งหมดเนี่ยส่งผลให้เขาและเธอไม่ได้รักกันครับ และในจักรวาลหลัก หกหนึ่งหก เนี่ยคริสตินก็ได้ไปแต่งงานมีแฟนใหม่ใช่ไหมครับ เพราะพี่หมอถูก blip หายไปถึง ห้า ปี เธอก็เลยแบบทำใจแล้วก็ move on ไป ถึงแม้พี่หมอจะกลับมาแต่มันก็สายไปแล้วครับ และทั้งหมดนี้ก็ส่งผลให้เขาและเธอไม่ได้รักกันอีกนั่นแหละครับ ต่อมาคือจักรวาล แปดสามแปด ที่พี่หมอสตีเฟนแล้วก็น้องอเมริกาเนี่ยไปเยือนมานะครับ และก็ได้พบว่าทีมอลูมินาติเนี่ยสังหารพี่หมอในจักรวาลนี้ไปแล้ว ซึ่งก็ส่งผลให้พี่หมอในจักรวาลนี้กับคริสตินเนี่ยไม่ได้ลงเอยกันด้วยดี และน้องอเมริกาก็เล่าให้เราฟังว่า Defender Strange เนี่ยบอกเธอว่าตัวเขาก็ไม่สมหวังกับคริสตินเหมือนกัน และหลักฐานสุดท้ายคือในจักรวาลของพี่หมอสามตาหรือว่า Evil Strange เนี่ยเนื่องจากเขาไม่ได้สมหวังกับคริสตินใช่ไหมครับ จึงทำให้เขาเนี่ยหาวิธีต่างๆมากมายให้ได้คริสตินกลับมา แต่สุดท้ายเขาก็เดินเข้าสู่หนทางแห่งศาสตร์มืดแล้วก็ใช้คัมภีร์ดาร์คโฮล แล้วเขายังบอกอีกว่าไปเยือนจักรวาลต่างๆมาแล้วนะ เพื่อหาจักรวาลที่ตนเองอ่ะได้สมหวังในความรักกับคริสติน แต่ก็ไม่เจอเลยครับ ก็เลยฆ่าพี่หมอในจักรวาลอื่นๆไปซะเลย แปลว่าในจักรวาลนี้และก็อีกหลายๆจักรวาลเนี่ยคู่นี้ก็ไม่ได้รักกันครับ จากหลักฐานทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อพิสูจน์ได้แล้วนะครับว่าสิ่งนี้มันอาจจะเป็นจุดสมบูรณ์ของเวลา หรือว่า absolute point in time ก็ได้ และผลลัพธ์ก็คือยังไงสองคนนี้ก็ไม่มีวันได้สมหวังในความรักและลงเอยกันได้ด้วยดีครับ จะไม่ได้แต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหนก็ตาม แค่สาเหตุที่เขาไม่ได้คู่กันของแต่ละจักรวาลอ่ะมันต่างกันออกไปเท่านั้นเอง ใจผมอะสงสารทั้งสองคนนี้มากๆจริงๆนะครับ แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้มันก็เลี่ยงไม่ได้ครับ นั่นแหละครับ คนที่ไม่ได้เกิดมาคู่กันจะพยายามยังไงมันก็ไม่ได้คู่กันอยู่ดีนะครับ <sighs> พูดแล้วมันเศร้าทำไมเหมือนมันเข้าตัวเองวะเนี่ย แต่ยังไงก็ตามครับ นี่เป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะครับ ไม่แน่ในอนาคตเนี่ย เอ็ม ซี ยู อาจจะมีการเล่าถึงสักจักรวาลที่พี่หมอสตีเฟนได้สมหวังในความรักกับคริสตินจริงๆก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับยังไงก็ตามถ้าคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็สามารถทิ้งคอมเมนต์มาไว้ให้ผมอ่านได้นะครับ ถ้าชอบทฤษฎีที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ